โยนิโส
สวัสดีครับ
ผ้าป่าลอยฟ้าทำบุญถอยหลังขึ้นเตียงได้เลย
ช่องยายใหม่ Official ครับพี่น้องครับ
ตอนนี้กำลังยังมากพระลูกพระหลานมา
โดยแอดมินปาโกสุริโยบานทาครับพี่น้องครับ
ว่าเป็นอย่างเรื่องไม่ออกนะทำธุระแล้วจังมา
พาพี่น้องมาเบิงครับ บรรยากาศภายในงานครับ
สักการะหลวงปู่
วัดบ้านตัน
หรือสีบูชาดอกไม้ก่อน
นบ ท่าตูมครับ จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ
สาธุดีมาก
พามาเบิงบรรยากาศหน้าห้านครับสาดเสือ
โอ้ คณะปู่ใหญ่จ้ะ
ตอนนี้ทุ่มประมาณทุ่ม 20 ครับพี่น้องครับ
เอามาสักการะปู่กันไปก่อนมาไม่จ้า
ทุ่ม20 นาทีครับมาเบิ่งว่าคนหน่อยคนหลายปานใด
มา บูชาดอกไม้ก่อนมานี้กัน
ครับ ตอนนี้ครับ
ขอพรหลวงปู่ก่อนไปปิดทองหลวงปู่กัน ไปปิดทองลูกเหมือนหลวงปู่ก่อนขอพรบารมีนะไปไม่ปะป้าไว้จ้า
ผมเบิ่งบรรยากาศครับ
หรือสีไปใส่บาตรกันนั่งเหยียบบาตรลอยแจกอยู่ทาง
เพิ่นว่างานฟรีครับเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งบรรยากาศครับ
โบราณทางพระธาตุเจดีย์หลวงปู่
ว่ามันเป็นแนวใดงานฟรีคนสิน้อยสิหลายปานใด
อยู่ในฐาน
ครับ แต่ว่าสาดเสื่อนี่
พระธาตุมณฑปนั่นแหละพี่น้องพระธาตุเจดีย์หลวงปู่พุ่น
คนว่าปูสาดปูเสื่อคนทุ่มกว่าๆครับทุ่ม 20 นาทีครับตอนนี้ครับ
อันนี้ใบไหนแลกเด้อ แลกตังเหรียญเปลี่ยนสตังค์ นะนี่กรรมการรอ
ทุ่ม20 นาที
รับสายทานจากท่านอยู่ตอนนี้อยู่ตลอดเวลานะครับเราไม่ได้ไปไหนนะครับพี่น้องเราร่วมด้วยช่วยกัน
FC กำลังเริ่มทยอย ครับ ปกติแล้วงานฟรีนี่
นะครับ นี่วันนี้ได้ทำบุญ
แทบสิบ่มีหม่องยืนเด้พี่น้อง
ร่วมชาติตักบาตรร่วมถ้วย กินกล้วยร่วมหวีสร้างบุญบารมีร่วมกันจ้ะ ตามกำลังศรัทธาได้เลยจ้ะแม่จ๋าสาธุ นะก็อนุโมทนาบุญ ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับวันนี้
บรรยากาศอากาศเย็นสบายครับพี่น้องครับ
พี่น้องเริ่มมาเรื่อย
อากาศเย็นสบาย
ๆหรือว่าวันนี้ บริเวณวัดของเราจะแน่น ไปด้วย คลื่น มหาชน
มา
คนใจดีคนใจพุทธ นะครับ คนไทยใจดีที่สุดก็คือคนไทย คนไทยชาวพุทธใจดีที่สุดของคนไทยเรานะครับพี่น้องนี่ล่ะเอามาเลยครับ นี่ก็จะไปใกล้จะกลับก่อนจะดูหมอลำ มาเอาเลิกมาเอาชัยก่อนเด้อ
กับบรรยากาศครับ ธิดาอุ้งอิงมาแล้วครับพี่น้องครับ
มาคารวะมาสักการะ
คนต่อแถวครับ
ขอบารมีหลวงปู่ก่อนจ้ะ
คนต่อแถวขอถ่ายรูป
มาวันนี้นะครับนี่ตอนนี้พี่น้องมา เรื่อยๆนะครับมาทางนี้เลย คนละแบงค์คนละใบขอต่อ โชคขอต่อดวงนะคุณแม่
ตอนนี้ทุ่ม
มาแล้วครับมาเรื่อยๆพี่น้องเข้า
20 ครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว คลิปนี้สิรายงาน ครับว่าคนน้อยคนหลายปานใดเนาะพี่น้องครับ
ก็ ห้องน้ำห้องสุขา
ตอนนี้ทุ่ม 20นะพี่น้องเด้อ
พี่น้องเวลาเขาให้โต๊ะเด้อแล้วออกกับนี่ ก็ วันนี้นะครับเชิญเจริญศรัทธาเลยเจ๊จ๋า ไม่ต้องโอ้ยนั่นเกรงใจ
ครับพี่น้องครับ รวมรัดตัดตอน <laughs> ถ่ายของหมอลำ ตอนนี้ อีก10 นาที2 ทุ่มครับพี่น้องครับ อาจารย์นักดนตรีกำลังจะขึ้น sound check แล้วพี่น้องครับ ผมพามาเบิ่งคนระหว่างทุ่ม 20กับ ระยะเวลาห่าง30 นาทีครับตอนนี้ครับ อยู่ที่วัดบ้านตาลนบนี่ครับพี่น้องครับ ว่าคนเพิ่มขึ้นน้อยหลายปานใดครับเปรียบเทียบให้เบิ่งครับผม ช่องยายมัย Official ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพายางเบิ่งบรรยากาศงานฟรีครับพี่น้อง งานฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายครับ มีแต่เป็นขอความร่วมมือครับจาก ผู้ใจบุญเนาะครับร่วมบริจาคแล้วแต่ศรัทธาครับพี่น้องครับ แล้วแต่ศรัทธาครับ แต่มันมีบัตรการกุศล มีบัตรการกุศลใบละ100 บาทครับ ชิงรางวัลเนี่ยบัตรการกุศล มีการจับรางวัลครับบัตรการกุศลนี่ก็คือ มันมีแจกครับแจกพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า พ่อเอกยืนไลฟ์สดอยู่
ถ่ายรูปส่งได้ครับ
เดี๋ยว
แต่ว่าทางไป
ไม่มีปัญหาขยายได้
หรือว่ามาเอาหน้างานกัน
ออกไปตลอดเวลา
มีอยู่ครับ
ขายจนหมด อาจจะหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าอาจจะไม่ทันนะครับแต่ รางวัล สลากการกุศลออกมาเรื่อยๆนะครับ
อุ๋งอิ๋งกำลังสิ sound check พี่น้องครับ พี่น้องฟังเสียงเอาด้วยครับ <laughs> ผมให้พาเบิ่งผู้คนครับ
ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก
เดี๋ยวพาพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปทางหน้าวัด
มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็น
ไล่ได้บ่ป๋า ไล่ได้บ่นี่
ไล่ได้อยู่แต่ว่า
หมอ ลำจะ
เช็คเข้าแล้วไล่บ่ได้
ทำแก้วุฒิม
ไล่ได้อยู่แต่ว่าเตรียมตัวถือพักช่อง
.3 ยังน้ำเสียงใจที่มี
คือเก่าเดี๋ยวเขาก็สิว่าพายางไปเบิ่งสักเปลี่ยนกล้องไปหาอีหลาเนี่ยอีก แบบข่อยก็ไล่เองสิล่ะข่อยเปลี่ยนกล้องไปนิดเดียวแค่นั้น
ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจมอยู่หลัง เหมือนฟ้า บันดาลฝากฝันเมารถมา
คนกำลังแตกมากพี่น้องครับ ตอนนี้2 ทุ่มครับ
ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้ว่าหน้าวง ดีใจ พอยืนงงพอหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอยากพอลำพอร้องได้บ่ บอกไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี
เพิ่นล่องซื่อๆเพิ่น ล่องเช็คหน้าเวทีเฉยๆพี่น้อง ต่อบุญอย่างเด้อพี่น้องเด้อ เพราะท่านได้ทำการแสดงนะเพราะว่า กรรมการยังไม่ได้ขึ้นบนเวที
ปากทางเข้ามาครับ มีการตรวจอาวุธครับ
หอบเอาความฝั
บ่ได้จำหน่ายบัตรแต่ว่ามีการตรวจอาวุธ
น มา จอดอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลฝากฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ พอยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอย่าพอ
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้เช่นนี้ครับช่องใหญ่ใหม่ Official ครับ
ลองได้บ่
โดยแอดมินปาโกสุริโยบ้านทาครับพาพี่น้องมาเบิ่งผู้คนครับ
ได้ อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลัง
ตอนนี้ครับ กำลังเสียญาแล้วครับ2 ทุ่มแล้วครับพี่น้องครับ
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา